เหล่าฮีโร่รุ่นใหม่ จะพังงาด ขึ้นจากท่อระบายน้ำ ท่อระบายน้ำมหานครนิวยอร์ก โยนสูงโยนสูงอยู่นิ่งๆน่ะโยนเลยโยนมา เอาใหม่แต่ทีนี้ใช้ดาวกระจาย ทำไมใช้ผลไม้ที่ดูเหมือนหัวฉันล่ะหยุดพูดนายทำฉันเสียสมาธิ นายไม่เป็นไรนะชิวไว้ เขาซีไงแก นายได้ยินไหมเสียงอะไร เราทำอะไรไม่ได้แล้วไปกินพิซซ่ากันไหมปีนี้ พวกประหลาดนี้ตัวอะไรเนี่ยอย่างกับเชรคตัวเขียวอือ เราฝึกมาทั้งชีวิตก็เพื่อสิ่งนี้ โอ้โห ฉันจะเป็นลม ลีโอมีอะไรดอนนี่เลือดไหลเหรอ
ดึงออกจากขาฉันที
ไมกี้ระวัง เต่านินจาโกลาหลกายพันธุ์ ตกลงพวกนายคือเต่าน้อยไปโดนเมือกปริศนา เราเรียกมันว่าอูสแต่ใช่เออดูน่าฟังกว่าพูดแล้วดูคล่องปากกว่าอูสเก๋ดีใช่ไหมอูส สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์